Lakoi Dota ทู สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรอบถัดไปแล้วนะของก้าวตาม TI นั่นเองนะ เราอยู่กับคู่ระหว่างทีม Falcon และทีม BetBoom นะ และวันนี้เราก็มีอีกหนึ่งเกมสุดมันมาให้ทุกคนได้ดูกันกับฮีโร่ตัวนี้นะที่หลังจากนี้ไม่มีอีกแล้วนั่นคือ Dragon Knight นั่นเองนะ ตัวนี้เนี่ยเคยฮิตมากช่วงหนึ่งนะแล้วก็หายไปหน่อยในช่วงหลังๆ เป็น carry ที่ไม่ได้ฮิตมากใน TI ปีนี้นะ ปีนี้ก็จะมีตัวอื่นที่ฮิตกว่า ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีเกมรอบท้ายๆมาให้ได้ดูอีก แต่เกมนี้เนี่ย Dragon Knight ของ จี พี เค BetBoom เนี่ยก็โชว์ฟอร์มไว้ได้ดีมากๆนะ แล้วก็แอบแย่งเกมจาก Falcon ที่ในอนาคตกลายเป็นแชมเปี้ยนได้ด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวจะมีเกมที่ Falcon ชนะมาให้อีกเต็มไปหมดเลยนะ อิ่มๆแน่นอนนะ แต่เกมนี้มาดูกันดีกว่าว่า Dragon Knight mid เท่ๆโดย จี พี เค ในเกมนี้แบก BetBoom ไปได้ยังไงนะอ่าว่าแล้วก็ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ Let's go ช่วงขายของตอน creep เดินนะครับ เอาซัดกันที่ rune ซะแล้ว Dragon Knight ช่วยได้แค่พ่นไฟหนึ่งที ทางเบนโดน Sand King จิ้มมาตีต่ออีกเอาโดนลุมสามลุมหนึ่งไปแล้วตายไปเลยนะ first blood ไปแล้ว โดยโมลีนั่นเองนะโอ้โหอย่างไว ก็ต้องขอตัดเข้าสู่ช่วงขายของตอน creep เดินสักครู่เดียวนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจูมี่นะคะวนิสานุพรมนะคะ เป็นเจ้าของคลินิกกายภาพบำบัดรัชตกายานะคะ เรามีทั้งหมด แปด สาขานะคะ ทั่วกรุงเทพเลยค่ะ การบริการของเรานะคะ จะเป็นเน้นกายภาพบำบัดเฉพาะบุคคลนะคะ ซึ่งเราจะเป็นการตรวจค่ะร่างกายที่เป็นเชื่อมโยงทั้งร่างกายนะคะ เพราะเราเชื่อว่าร่างกายของเราค่ะทำงานเชื่อมโยงกันทุกส่วนของร่างกายค่ะ และเราจะมีการรักษาโดยการหัตถการนะคะ คือการใช้มือนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นการเคลียร์กล้ามเนื้อขยับข้อต่อดัดดึงข้อต่อนะคะ หรือแม้แต่ยืดกล้ามเนื้อค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ เรายังมีการรักษาด้วยเครื่องมือทางกายภาพบำบัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอัลตราซาวด์กระตุ้นไฟฟ้า shock wave แล้วก็ พี เอ็ม เอส นะคะ เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ เพื่อช่วยให้อาการนะคะ ร่างกายดีขึ้นค่ะ และเราเชื่อว่าลูกค้าที่มาหาเรานะคะ เพื่อมาฟื้นฟูร่างกาย ร่างกายก็จะมีการฟื้นตัวนะคะ แล้วก็ฟื้นชีวิตเพื่อกลับไปใช้ชีวิตได้ดีขึ้น เพื่อลดอาการปวดในระยะยาวมากขึ้นค่ะที่รัชตกายาเรารักษาเชื่อมโยงทั้งร่างกายเพื่อคุณกลับไปใช้ชีวิตได้เต็มที่ ใครที่มีอาการปวดหรือกังวลเกี่ยวกับร่างกายตัวเอง ทักมาได้ที่รัชตกายาได้เลยค่ะ
โอเค ก็ขอฝากรัชตกายาเอาไว้ด้วยนะ ตอนนี้ก็มีแปดสาขาแล้ว ใครใกล้ที่ไหนเนี่ย ก็สามารถไปที่นั่นได้เลยนะ ถามข้อมูลได้ทาง คิว อาร์ Code นี้เลยนะ add ไลน์เข้าไปได้นะครับผม นี่เลยนะ skill หนึ่งนะ อัพมาแล้วใช้คุ้มๆพ่นไฟใส่หน้า Sand King และได้ล้า creep ด้วย Sand King จิ้มเสียบกลับมาแถม creep ระเบิดใส่อีก <laughs> ยังเจ็บ เซนคิงนี่เดี๋ยวนี้โอ้โหมันมาแรงมากแล้วฟอลคอนนี่ถนัดมากนะซึ่งแน่นอนนะในอนาคตนะคลิปแซนคิงนี่ไม่พลาดแน่ๆนะเรามีคลิปแซนคิงสุด epic รออยู่นะแต่ว่าเกมนี้ดู Dragon Knight ไปก่อนนะฮะ ตอนนี้เอาของมาบวก strength ซะหน่อยนี่มีการเลดมี secret เต็มไปหมดและแซนคิงเสียบหน้ามาอีกทีนึงคือตอนนี้ต่างฝ่ายก็ต่าง skill ให้ได้ไลฟ์ creep นะคือสังเกต Dragon Knight เนี่ยพ่นไฟทุกครั้งเนี่ยก็ได้ creep ทุกครั้งเลยนะแล้วเวลาตี creep ปุ๊บพ่นไฟต่อเนี่ยโอกาสได้ creep ก็สูงมากเพราะ damage มันเพิ่มขึ้นอีกนะ skill หนึ่ง Dragon Knight เนี่ยก็เป็นการพ่นไฟหากินและลด damage ของศัตรูที่โดนด้วยและด้วยนี่เลยนะ facet Corrosive Dragon ที่ตอนนี้เนี่ยฮิตสุดแล้วนะมังกรสีเขียวนะกลับมาครองบัลลังก์อีกครั้งหนึ่งนะยังจำได้ที่ช่วงมังกรไฟฮิตอยู่เลยอ่ะมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะมังกรสีเขียวเนี่ยทำให้ไอ้ skill ทั้งหมดเนี่ย damage กลายเป็นกายภาพนะ พ่นไฟนะคิดดูแล้วกันขนาดพ่นไฟเนี่ย damage กลายเป็นกายภาพแทนทำให้ต้นเกมเนี่ยกับฮีโร่ armor น้อยๆบางตัวเนี่ยมันอาจจะอาจจะดูแรงขึ้นก็ได้นะแล้วก็ combo กับพวกรถเกราะต่างๆแต่ว่าท้ายเกมเนี่ยก็เทียบกับ damage เวทเนี่ยก็มักจะเบาลงนะถ้าไม่ได้มี combo กับเอ่อการลด armor นะซึ่งแน่นอนเกมนี้เนี่ยทางเบบูมก็เลือกตัวที่ลด armor ได้มาเล่นด้วยในทีมนะนั่นคือ Bristleback ที่อยู่ในทีมนั่นเองนะ แต่ Dragon Knight ตอนนี้นี่ Bracer มาแล้วเลือดเริ่มเยอะ damage เริ่มเยอะและอัพพ่นไฟมาสองแต้มเลยนะ แซนคิงก็เสียบมาเหมือนเดิมเปิดทราย แซนคิงทรายนี่ก็เป็นอาวุธที่ดีมากในการลา creep แต่โอ้โหเจอ จี พี เค deny ไป deny ไปเจ็ดตัวแล้วนะแซนคิงได้ creep แค่แปดตัวเอง แล้วก็นายนี่ดูเลนใช้ได้เลยตอนนี้ และตอนนี้ จี พี เค ก็เริ่มอัพ skill สามรวมวาร์ดขึ้นมาแล้วนะมังกรสีเขียวเนี่ยก็จะมีเวอร์ชันของเขาเองนะทำให้การโจมตีเนี่ยติดพิษได้นะลดเลือดศัตรูต่อวินิดหน่อยและที่สำคัญกว่านั้นคือสามารถลด armor ได้ด้วยนะในอนาคตนะ <laughs> ตอนนี้ยังลด armor ศูนย์อยู่เดี๋ยวต้องอัพมากกว่านี้ก่อนนะทำให้เราตีลด armor ศัตรูได้โดยร่างคนเนี่ยก็ตีลด armor ระดับหนึ่งและร่างมังกรเนี่ยก็ตีลด armor ได้ดีขึ้นด้วยนะเพราะไอตัวร่างมังกรเนี่ยมันก็จะช่วยอัปเกรดไอ skill สามเนี่ยให้มันดีขึ้นไปอีกนะฮะ และมี facet ที่เป็น Dragon Blood เพิ่มเลือดกับเพิ่ม armor ด้วยโอ้โหคือ Dragon Knight เนี่ยจริงๆมันก็ ปรับมาพอสมควรนะจากเดิมคือแบบถ้าอัพ skill นี้ขึ้นมาเนี่ย armor กับเลือด regen มันก็จะ full ขึ้นมามากๆแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยกลายเป็นได้ทุกอย่างเลยนะได้เลือดได้ regen ได้ไอตัว damage เพิ่มเติมนะแล้วก็ยิ่งกด ulti เนี่ยมันก็จะ amp ทุกอย่างขึ้นไปคูณขึ้นไปอีก แซนคิงก็เริ่มเปิด Sandstorm ที่แรงขึ้นนะดัน creep เข้ามานะเราเองก็เริ่มแทงไม่ค่อยจะไหวเหมือนกันนะทรายมันยิ่งเวลเยอะนะเวลห้าเวลเจ็ดอย่างเงี้ยหูอย่างแรง แล้วก็นายก็อ่านเน้นลา creep ไปก่อนนะโดยความอึดถึกทนนิดหนึ่งนะเลือดเยอะนะมี regen เพิ่มจากไอตัวอินเนตแล้วก็ Bracer ก็ทำให้ยืนเลนกับแซนคิงเนี่ยพอได้อยู่นะ มีการแวะมาเก็บรูน้ำด้วยวิ่งมาเก็บรูน้ำด้านบนได้ทางแซนคิงไม่ไปที่รูนะ แล้วก็นายกลับมาโอ้โหแต่ creep ตัวเมื่อกี้ไม่ทันจริงอ่าดึงมาก่อนสักสองตัวแล้ววิ่งมาหาแซนคิงพ่นไฟใส่หน้าเขาด้วยนะเฮ้ยพ่นไฟใส่แซนคิงเดียวๆเลยนะทางแซนคิงเปิดสายอาจแล้วก็นายเล็งแล้วอุ้ยได้ deny ไปอีกโอ้โห แม่ศึกเลนกลางนี่ดุเดือด แล้วก็นายได้มาเพิ่มเป็น Glove of Haste บวกตีไวขึ้นหน่อยนะ แล้วโดนแซไซ Sand King เผา เริ่มเจ็บเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยไอ Sand King นี่มันก็เจ็บจริงๆนะเนี่ยโอ้แต่ก็ได้ creep เข้าเลนมาเยอะเลย คือ Sand King มันน่าจะเป็นสายแบบกูเออะดันไว้อย่างเดียวอะไม่ได้จะไปสู้เลนอะไรมากมายนะ เนี่ย Dragon Knight ก็สามารถลาก creep ในป้อมได้ และเอาแต้มอัพ skill สองขึ้นแล้วด้วยนะ สามารถ stun ได้แล้วนะ skill stun สุดคลาสสิกแห่ง Dragon Knight Dragon Tail นั่นเองนะที่เป็น stun แบบนานๆนะแบบเป้าเดียวนะฮะ ทำให้ Dragon Knight เนี่ยเป็นตัว core ที่เหมาะกับมือใหม่มากๆนะคือด้วยฮีโร่มันเล่นง่ายสุดๆนะ skill พ่นไฟก็ตรงไปตรงมานะ stun ก็ตรงๆเหมือนกันนะแล้วที่เหลือก็เป็น passive ดีๆมี ulti มังกรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้น damage ก็ใช้ได้ คือมันเก่งทุกอย่างเลยดีกว่า แล้วถึงถึงแม้มันจะไม่ได้แบบเด่นมากในในสักเรื่องนะ แต่มันเด่นทุกอย่างเลยนะ Dragon Knight อะฟาร์มก็ใช้ได้ด้วยนะ ไม่ได้ถึงกับฟาร์มช้ามาก เพราะเดี๋ยวเวลากด ulti เนี่ย มันก็จะตีกระจายได้ประมาณนึงนะ แล้วก็ตีแรงขึ้นด้วยอีกนะ ตรงนี้ Sand King ซ้ายเวลห้านี่เริ่มแรงจริงจังแล้ว คือแทงซ้ายไม่ไหวนะ ก็ต้องอยู่นอกซ้ายเอาไว้แล้วก็ค่อยๆเคาะ creep ไป แต่พอเรา tank creep ได้มันก็ง่ายแล้วอุ้ย เมื่อกี้มีการตบแล้วกด Dragon Tail ในการช่วย damage เพิ่มเติมในการ last creep ด้วยนะโอ้ใช้ mana เจ็ดสิบนะฮะก็สามารถใช้ได้นะแบบนั้นนะฮะ จะไปเก็บ rune แต่ว่า creep มันดันเข้ามาตลอดเลยอะแล้วก็เจอ Enchantress มายืนดัก แล้วเปิดร่างมังกรเลยเหรอ Elder Dragon Form มาแล้วนะ แล้วก็ได้ rune invis มานะ แต่เก็บตัวหน้าเขาแบบนั้นก็คงจะไม่ได้ช่วยอะไรเยอะ ทีนี้เก็บแล้วรีบบินมาด้านบนที่ Sand King กับ Ringmaster ไปไล่เบนของทาง BetBoom อยู่นะเนี่ยเบนโดนไล่ยับเลย เดี๋ยวเจอ Prophet มาด้วย Ringmaster ก็มาด้วยมาเยอะจัด และเบนตายไปนะ score kill เป็นสามต่อศูนย์นะตอนนี้นะ ทาง BetBoom ยังไม่ได้ kill เลย ส่วนทางของ จี พี เค นะ เปิดร่างมังกรนะ ก็ฟาร์มอยู่ แล้วมังกรนี่คือ skin เท่เหลือเกิน <laughs> แต่เป็นมังกรพิษนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่คือต้องเป็นสีเขียวนะ แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นสีอะไรก็ได้แล้วนะ เพราะว่าไอ้มังกรมันไม่ได้แบบเปลี่ยนธาตุแล้วอะคิดถึงสมัยมังกรเปลี่ยนธาตุมากเลยว่ะ โอ้โหเป็นอะไรอะคนแก่อีกแล้ว คือคิดถึงสมัยที่บอกว่ามังกรสีฟ้ามันโคตรเท่นะ แล้วเราต้องอดทนเป็นสีเขียวก่อน ซึ่งสีเขียวสมัยก่อนห่วยมากเลยอะแล้วเป็นสีเขียวเสร็จแล้วเป็นสีแดง แล้วเป็นสีฟ้านะ แล้วไอ้ตัวตัวตัวสีตัวสีฟ้ามันยิงนะโอ้โห projectile มันเท่มากเลยนะ มันเป็นก้อนน้ำแข็งแบบใหญ่ๆอ่ะแล้วแบบ slow หมู่ติดตัว ซึ่งมันก็แค่ slow หมู่แต่มันดูเก่งสุดๆไปเลยอ่ะ แต่หลังจากที่มันเปลี่ยนเป็นแบบ facet เลือกธาตุอ่ะไอ้ธาตุน้ำแข็งนะเป็นธาตุที่ห่วยที่สุดนะไม่เคยฮิตเลยนะ ก็มีธาตุไฟนี่แหละที่เคยฮิตกับธาตุพิษ แต่ว่าไอ้น้ำแข็งเนี่ยไม่ไม่มีใครเล่นเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ยเสียความยิ่งใหญ่จะจัด จะให้ดูว่าตอนนี้เนี่ยอัพ skill สามมาสามแต้มแล้ว ตบเจาะเกาะได้แล้วนะเนี่ยตบเจาะเกาะ creep ลงไปสองนะ โดย skill สามที่อัพมาค่อนข้างเยอะนะ แล้ว damage ที่เพิ่มมาเนี่ยก็ไม่น้อยนะ อย่าง damage เนี่ยสิบห้ ห้า สิบห้าคูณสามก็สี่สิบห้านะ เราตีแค่ร้อยเดียวเองบวกไปสี่สิบห้าคือบวกมาแทบจะครึ่งหนึ่งนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะกับ damage ที่เพิ่มมาจากการกัดของพิษนั่นเองนะแล้วก็แปลงร่างมังกรก็เป็นหมู่ด้วยนะเนี่ย ก็สามารถฟาร์มได้อย่างดีนะแล้วก็ได้ power trade มาแล้วด้วยนะ แปลงร่างฟาร์มต่อและมีการปักวอร์ดให้ตัวเองปัก observer กลางแม่น้ำแบบนี้เลยนะ โอ้นี่แบบกะคุ้มครองพื้นที่ให้ตัวเองฟาร์มนี่แหละแล้วเซนคิง warp มาปุ๊บแต่เซนคิงเวลแปดแล้วว่ะเซนคิงมันเวลเยอะกว่าเราแล้วอะ มันน่าจะไปฟาร์ม stack มาหรืออะไรสักอย่างหรือเข้าป่ามามันรวยขึ้นมากเลยแซนคิงตอนนี้เงินหนึ่งแล้วนะ แล้วก็นายก็อ่ะการเงินอันดับสองอยู่ มังกรพิษยังอยู่นะตี splash เบาๆไปก่อนนะเนี่ยตีไปเนี่ยพอมี power trade มาเนี่ยก็จะตีเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ ก็ง่ายๆเลยแค่นี้ก็เก่งแล้วนะก็นายมันก็ stat ด้วย stat ด้วยนะก็ดูใช้ได้แล้วแล้วตรงนี้เอาเบนตายไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ เวลแปดตอนนี้ up skill สามเต็มเลยนะเพิ่ม damage แรงที่สุดนะและการลดเกราะก็ทำให้พ่นไฟเข้าแดงขึ้นด้วยแล้วตัวนี้เหมือนจะเร่ง blink แบบเต็มที่เลยอะทาง จี พี เค เนี่ยฟาร์มเงินมาพันห้าร้อยแล้ว แล้วมีการวิ่งมาเลนล่างนะสงสัยก็อาจจะวิ่งมาถึงตรงที่ได้ ulti พอดีแน่เลย เดี๋ยวเจอเพอร์เฟกต์ตอนนี้ก็มีตังระดับหนึ่ง ทางเบดบูมมาหลายตัวเลยแต่ไลซิเลอร์โดนฆ่าตายไปด้านบนนะ ทางเบดบูมจะเอาคืนบ้างนะวิ่งมาด้านล่างแบบหลายตัวมากๆนะเจอใครหรือเปล่า เออแต่ไม่เจอใครแล้วนะ <laughs> แล้วก็นายก็อ่ะแค่แปลงร่างพ่นไฟใส่ creep เลนตีไป ทางฟอลคอนเปิดอมตะป้อมมานะแล้ว จี พี เค ครับจะเริ่มตีป้อมแล้วนี่ เอาพิษตีป้อมซะหน่อยนี่พิษแล้วก็ไนท์เนี่ยสามารถกัดป้อมได้นิดหน่อยนะเห็นเลขเจ็ดไหมก็เลขเจ็ดคือพิษเรานั่นเองนะที่เด้งขึ้นมานะ แล้วพ่นพิษใส่ป้อมรัวๆเซนคิงมาเปิดซ้ายกันไว้และโดนเบนกดดันใส่แล้วหลับดึงเข้ามานะดึงมาใกล้ขึ้นแล้วก็ไนท์มีตันแต่ยังไม่ตันว่ะน่าจะอยากได้ป้อมก่อนไหมเอาแล้วลิงมาเซอร์ไปดูหลับมาแทน จี พี เค ไม่ stun คนแต่เน้นป้อมก่อนแต่สุดท้ายโดน deny ป้อมไปนะ ก็ยังดีเว้ย แต่เบสบูมก็ดูเหมือนจะเกรงใจเซนคิงอยู่พอสมควรนะด้วย ulti เขาก็มีอยู่นะเหมือนตัดสินใจไม่เข้านะแค่แบบว่ายื้อๆไว้แล้วก็เอาป้อมให้แตะแล้วถอยเลย และระหว่างนั้นก็นายฟาร์มอยู่นั้นเบนโดน stun คาป้อมตายไปอีกรอบหนึ่งนะสกอร์เป็นหกต่อศูนย์แล้วอะ แล้วก็นายตอนนี้สิบนาทีกว่าๆนะจะสิบเอ็ดนาทีเนี่ยก็เพิ่งได้ blink มาเข้าตัวนะ ต้องดูว่าหลังจากนี้เนี่ยจะทำอะไรได้บ้างนะเพราะตอนนี้โอ้โหเหมือนโดนนวดฝั่งเดียวการเงินก็โดนนำไปถึง สามเค แล้วนะ แล้วก็นายตอนนี้มานาไม่เยอะด้วยและไลซิเลอร์เพียวก็ตายอีก โอ้โหต้นเกมเม็ดบูมเจอฟอลคอนจัดหนักไป เจ็ดศูนย์ นะฮะ แล้วก็นายเจอเอนเชนเทสต้องต้องเปิด blink หน่อยแล้วมั้งนะแต่ก็ยังนะยังวิ่งมาแล้วโอ้เจอ creep ป่าแบบที่โดนจับมานะแปลงร่างใส่ creep ป่าคืออะไรโอ้ stack นะโอ้โห stack ยังใหญ่ แล้วก็นาย ulti แต้มเดียวเองพยายามยิงหมู่แต่มันยังหมู่เบาเหลือเกินนะหมู่นิดนึงเองนะยังไงดีมีโอกาสโดนแย่งนะเนี่ยจริงๆอะ <laughs> แล้วเซนคิงวิ่งมาถึงนี่โดนแย่งแน่ๆเลย ดูเหมือนอาจจะอาจจะเป็น fight ใหญ่ก็ได้นะเพราะทางฟาลคอนนี่ก็ดูเหมือนจะมาป้วนๆอยู่นะเอนเชนเทคครับโดนจับได้แล้วก็ใน blink มา stun ต่อครับอิสแบงมาช่วยตีด้วยพ่นไฟอ่านเข้าไปได้สเนคิงไปแล้วนะ ยังดีที่ฟาลคอนตัวอื่นเนี่ยมาช้านะมาไม่ทันนะเอนเชนเทคก็เลยตายไป ตรงนี้บิสแบ็กก็มาช่วย Dragon Knight ตีต่อได้ซึ่งโอ้โห creep ป่านี่มันดูอึดถึกทนเหลือเกินนะ Dragon Knight ก็ตีไม่แรงมากนี่แบบพ่นไฟแบบเต็มที่แล้วด้วย ต้องช่วยกันฟาร์มหลายตัวมากถึงจะเคลียร์ stack ยักษ์นี้ได้แต่สุดท้ายเนี่ยก็ดีนะที่ไม่โดนแย่งนะก็ถือว่าอ่านี่เคลียร์ได้นะเงินก็แบ่งๆกันไป ระหว่าง Dragon Knight กับบินเซนแบ็ก มาดูฉากที่น่าสนใจฉากนี้นะใกล้สิบสี่นาทีนะทางเมบูมมีการวิ่งมาแอบใกล้ๆใช้ Wisdom ของตัวเอง Dragon Knight เนี่ยถึงกับว่าวิ่งหลบไปในซอกป่าแบบนี้เลยนะคือเขากล่าวว่าฟอลคอนมันมาแน่แบบอารมณ์ว่ามาแย่งไอ้ตรงสิบสี่นาทีเก็บเวลอะต่างคนต่างมาแอบในป่าแล้วมาโผล่มาจริงเซนคิงเปิดใส่บิสแม็กก่อนแล้วมาเปิดวงเลยนะปิดบิสแม็กเอาไว้ในวงหา Dragon Knight พยายามจะช่วยแต่ว่ามันติดกำแพงอะดิ <laughs> แล้วบิสแม็กครับมีเลเซอร์เข้าไปเพิ่มเลือดให้แต่สุดท้ายเนี่ยก็ตายนะ Dragon Knight บอกไงดิวเนี่ย ulti ก็หมดไปแล้วด้วยมี blink อยู่แล้ว blink มา stun มาแล้วพ่นไฟใส่แต่ไอ้เนเจอร์เฟดได้หุบเข้าไปในกล่องแล้วไอ้เซนคิงเสียบหน้า Dragon Knight เข้ามาแล้วโดนมาฟาโล่ด้วยแล้วโดนลุมยิงจนตายไปแล้วนะเอ้า แล้วคือไม่ได้ kill สักตัวหนึ่ง damage Dragon Knight ส่วนตัวเองเนี่ยเมื่อกี้ไม่มี ulti ไงก็เลยไม่ค่อยได้ยิงใครนะแล้วซิลเลอร์ครับโดนโลฟาต่อโอ้ตายไปอีกตัวทั้งแซ่แล้วโลต่อแล้วเบนก็ไม่รอดอีกเอ้าเหลือฮุนวิงตัวเดียวฮุนวิงเก็บเวลไม่ได้อีกโอ้โหฮุนวิงมันจะไปสู้ไงล่ะแล้วโดนตัดแชร์วิดอมด้วยนะอูฟอลคอนมันได้ทุกอย่างเลยว่ะแล้วสุดท้ายก็ฮุนวิงก็ตายเป็น team wipe ไปเลยนะห้าต่อศูนย์นะ เม็ดบูมตายทุกตัวไม่ได้อะไรเลยนะจังหวะเมื่อกี้ทั้งที่เป็นฝ่ายแบบวิ่งไปหลบในต้นไม้รอเขามาด้วยนะ สิบห้านาทีนี่หายนะจะจัดนะโอ้โห score kill สิบสองต่อหนึ่งอ่ะตายทั้งทีมตั้งแต่นาทีเลขหนึ่งนี่ก็คือถือว่า ตายไวมากนะ <laughs> เป็นการตายที่เยอะมากนะปกติแบบต้นเกมช่วง ที ไอ นี่แทบจะไม่ fight กันด้วยซ้ำบางเกมนะนี่คือแบบเล่น team wipe เลยนะ แล้วก็นายก็อ่ามาแปลงร่างฟาร์มต่อคืออยากได้เบอร์สิบสองอ่ะไอ ulti มันจะได้ยิงแรงกว่านี้หน่อยนะตอนนี้สแปมมันยังแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองเออสแปมเยอะกว่านี้แล้ว blink มาจะอัดลิงมาสเตอร์นี่ขอตันหน่อยพ่นไฟทีนึงแล้วลิงมาสเตอร์ตายไปเลยนะเขาบอกกับฮูดวิงด้วยแต่ทีนี้ Dragon Knight เองเนี่ยก็โดนมาปาโหกใส่เหมือนกันและเซนคิงวิ่งตามมาด้วยนะ จะรอดไหมเนี่ยไม่น่ารอดเซนคิงตามมามุดเสียบไปทีเนเจอร์เพอร์เฟกต์ warp อัดหน้ามาเลยสเปาใส่ตายไปด้วยนะอุ้ยได้ลิงมาสเตอร์ตัวเดียวแต่ตายคู่ไปเลย ไม่คุ้มเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ขาดทุนไปอีก ทาง จี พี เค ซื้อมาเป็นคอนมิทริลแฮมเมอร์เลยนะกะเป็น Black King Bar เลยนะ Power Trade blink บี เค บี เลยอะ damage เวท stun ต่างๆของไอเนี่ยเซนคิงกลับมาเนี่ยหูมันเหลือเกินแล้วบิสแม็กก็ตายไปอีกรอบนึงนะ ยังไม่ขยับใดๆเลยสำหรับ score kill ของเบสบูมเกมนี้คือเฮ้ยมันจะกลับมายังไงวะเนี่ย <laughs> แล้วก็นายก็ได้แค่ฟาร์ม บี เค บี แบบไม่ค่อยไม่ได้เร็วมากด้วยนะการเงินทางฝั่งนู้นก็โอ้โหเริ่มไปแล้วฟอลคอนเริ่มไปไกลแล้ว หลังจากเลี่ยงไฟสักพัก Dragon Knight ของเราตอนนี้ได้ Black King Bar มาแล้วนะ แต่ว่าทางเบสบูมเนี่ยจะจะยังไงต่อหลัง บี เค บี ของ Dragon Knight เพราะว่าตอนนี้โอ้โหถ้าดู net worth เนี่ยสามอันดับตามหมดแถมมิสแม็กเหมือนจะโดนเปิดอีกเซนคิงเสียบมาแล้วมีมาต่อด้วยตายไปอีกรอบนึงนะ ไม่ได้เล่นเลยอะฝั่งเม็ดบูมอะแล้วก็ในนี่ขนาดเพิ่งได้ บี เค บี มานี่ไม่ได้เปิด Black King Bar นะ ต้องถอยมาก่อนยังดีหน่อยตัวนี้มันเริ่มมีเวลแล้วไงก็เลยเริ่มดูเหมือนจะฟาร์มเร็วขึ้นประมาณหนึ่งนะในการกด ulti ยิง creep ป่านะแล้วก็มาเจอโดนอินวิสตรงนี้ โอเค ulti cooldown มาพอดีด้วย หาจังหวะเก็บได้ไหมเนี่ย แล้วโอ้โหยังไม่ได้ป้อม mid เขาเลยนะเลเซอร์เดินมาขวดแล้วเจอเอนเชนเทน blink มาตันแล้วฮะพ่นไฟแล้วตีเข้าไปฟูวิ่งจับวิชแบกต่อแล้วชาร์จ ulti ใส่หน้าเอนเชนเทนตายหรือเปล่ายังไม่ตายมีโล่ขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็ไนท์ตามตีต่อด้วย Black King Bar แต่กด warp เลยนะเลเซอร์บอกกูไปด้วย <laughs> กูไปด้วยขึ้นแท็กซี่กลับบ้านกูไม่ได้ kill เอนเชนเทนด้วยซ้ำ อย่างเศร้านะเมื่อกี้อีกอีกแค่สักทีเดียวมันน่ะได้เอนเชนเทนแล้วอะก็ยังไม่ได้นะ เลเซอร์ก็โชคดีด้วยมีแท็กซี่พอดีอะ มันเศร้ามากที่การเปิด Black King Bar ครั้งแรกเป็นแบบนั้นไปเฉยเลยนะแต่ตัวนี้ยี่สิบเอ็ดนาทีครับจะโดนแย่งใช้วิดอมอีกแล้วทางฟอลคอนนี่มากันเยอะเลยนะแล้วรอบนี้เบดบูมปล่อยเลยนะเห็นมาเห็นริงมาสเตอร์โผล่มาเนี่ย ปล่อยเวลเขาไปอีกโอ้โหเกมนี้มันตามหนักมากทั้งเงินทั้งเวลเลยนะ มาดูกันแล้วก็ในเวลสิบสี่ สิบสาม สิบสองเนี่ยตรงนี้สิบห้า สิบห้า สิบห้านะ support นี่ก็คือเวลต่างสุดๆอันนี้เวลเก้ากับแปดอันนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดอย่างเงี้ยเวลต่างแบบทั้งทีมแบบจริงจังมาก ก็สมกับเป็นทีมฟอลคอนสุดแข็งแกร่งนะแล้วก็ไนท์เนี่ยก็อ่ะค่อยๆเก็บตังค์วิ่งมาเลยบนต่อเอนเชนเทโผล่มายิงหอกใส่ลุงใส่พ่นไฟโซน่าไปแต่แค่จะสู้เอนเชนเทตัวโตก็ยังดูจะไม่ไหวแล้วนะ <laughs> ไอ้มังกรนี่สู้ไม่ได้นะโดนหอกใส่ลุงจะตายต้องกด บี เค บี warp เลยแล้วเกือบตายด้วยนะ เมื่อกี้ warp ช้ากว่านั้นครึ่งวิตายนั่นนะเพราะอยู่ดีเนเจอร์เพอร์เฟกก็โผล่มาช่วยยิงด้วย ส่วนไลซิเลอร์ก็ขึ้นบิสแม็กรอดออกมาได้นะ โดนไล่อีกแล้วนะตรงนี้นะ ได้จังหวะเอาคืนบ้างแล้วไลซิเลอร์ครับขอไล่คนเอนเชนเทหน่อยตอนนี้เอนเชนเทโดนฮุนวิงเบรกแล้วลุมตีกันไปได้ kill ด้วยนะโอเคอยู่นะกับ ulti ฮุนวิงช็อตนี้นะ แล้วก็นายก็วิ่งมาทางด้านล่างเงิน สองพัน กว่า จะขึ้นคอนสายฟ้าต่อนะต้องเพิ่ม damage ซะหน่อยนะตอนนี้คือแบบพอมันเป็น blink บี เค บี อ่ะก็ damage ไม่แรงมากนะแล้วก็อัพ talent เป็นบวกสามร้อยเลือดมาด้วยก็เลยเลือดค่อนข้างเยอะเลยเลือด สองพันหกร้อย แล้ว จี พี เค ตัวนี้ระหว่างจะฟาร์มโยเนียขึ้นเป็น Hyperstone มาก่อนและในป่าครับบิสแม็กกำลังฟาร์มไปอย่างมันเจอเซนคิงเสียบรีมาเซอร์ ulti มาโอ้โหโดนดูดด้วย ulti รีมาเซอร์เนเจอร์เฟดมาตีด้วยตัวหนึ่งหายไปเลยนะเบนก็ตายตามอย่างไวเนี่ยโอ้โหดูดิ ฟอลคอนมันโหดมากนะเออาก็มาไวจัด เงินตามขึ้นหลักหมื่นไปแล้วดีนะเลซิเลอร์มันก็ไม่ได้ฟาร์มช้ามากนะเงินมันยังก็เกาะเกาะอยู่นะเพราะมี Radiant นั่นเองนะแต่ก็คือต้องวิ่งหลบฟาร์มอย่างเดียวเลย แล้วก็นายเองก็ไม่ต่างกันนะเนี่ย มี Hyperstone แล้วอะ ได้ talent โบสิบห้า damage มาด้วยก็ยิงแรงขึ้นนิดนึง ถ้ามีคอนสายฟ้ามาเนี่ยก็จะช่วยเติม damage ใน fight ได้ ขอ creep ป่าอยู่ช็อตนี้เซนคิงมาเปิดใส่เลเซเลอร์พอดีเป๊ะเลยนะเกือบตายอยู่นะเลเซเลอร์วิ่งหนีมาเข้า Hoodwink ทันอยู่แล้วก็นายแปลงร่างเตรียมมาตรงนี้แล้ว blink มา stun เซนคิงสวนแล้วเซนคิงโดน stun อย่างนานมี spell ช่วยนิดหน่อยแต่ว่าโดนตีต่อตายคา Black King Bar ไปเลยนะเพราะอะไรแล้วก็นายร่างพิษเป็น damage กายภาพนะตีใส่ตัว บี เค บี ได้นะเพราะ บี เค บี เนี่ยมันเพิ่มต้านเวทเยอะมากถ้าตีเวทมันตีไม่เข้าแต่ตีกายภาพเนี่ยตีเข้าแน่นๆเลยนะทุก skill เลยด้วยนะแล้วได้เซนคิงไปเนี่ยกดตังค์มาเยอะเลยนะเพราะเซนคิงมันรวยจัด แปดร้อยเก้าสิบหก เนี่ยเรามาเข้ามาโดนตันก่อนเลยมีริงมาสเตอร์ช่วยคุมเอาไว้หน่อยแล้วก็ไหนเนี่ยเนี่ยตอนนี้อัพ Dragon Tail เต็มมาถ้าได้ blink ตันใครนี่บอกเลยนานนะ เนี่ย blink ตันมาต่อเนี่ยโอ้แล้วมาหันหลังพอดีด้วยฟาดฟาดแล้วซิเลอร์ช่วยตีต่อแล้วมาพยายามจะ warp นะได้ warp ไหมโดน Hoodwink ขาดด้วย Bushwhack ไปดิแล้วเบนจับต่อได้ด้วยฟินกิฟตายไปอีกตัวหนึ่งหุย เก็บได้ทั้งเซนคิงทั้งมาเลยว่ะอุ้ยตัวรวยๆทั้งนั้นเลยแล้ว Dragon Knight ได้ kill ทั้งคู่เลยด้วยนะ <laughs> เงินโดดมาเลยอ่ะเอาเว้ยได้ป้อมทีหนึ่งด้วยเว้ยเฮ้ย ใจมาแล้วตอนนี้ เอนเชนเทดโดนจับหลับในป่าต่อแล้วก็นาย blink มาตัดนี่มี ulti Hoodwink มารุมตีกันได้เอนเชนเทดอีกตัวหนึ่งนะ อดทนมาทั้งเกมได้สามตัวติดกันนี่ดูทรงดีมาเลยอะแล้ววิ่งเข้าโดชานต่อเลยนะเคอเดียมาส่งของพอดีเป๊ะโยเนียมาแล้วคนเสียฟ้ายักษ์เอาดิโอ้ตีไว้จัดรุมตบช่วยกันตีโรชานกันโอ้โหนี่มันสามสายสเต็งรวมพลัง ทางฟอลคอนทำอะไรไม่ได้นะมาสตายอยู่นะแล้วก็นายครับโรชานจะตายมีการ blink มาดูก่อนด้วยนะการโดนตัดโรชานนะแล้วมาเจอลิงมาเซอร์พอดีที่เบนหลับได้เลสเลอร์ได้ Aegis ไปแล้วก็นายมาไล่ลิงมาเซอร์ตัวนี้ต่อมานาน้อยหน่อยแต่เติมได้ด้วย Magic Wand มีเข้ากล่องหนีด้วยวะ <laughs> แล้วแปลงร่างไล่ตีต่อแล้วก็เก็บลิงมาเซอร์ไปได้อีกตัวหนึ่ง อุ้ยไล่เรียงได้ทีละตัวนะเบนบูมตัวนี้เริ่มหวานแล้ว แล้วก็นายก็เวลสิบแปดแล้วด้วยนะได้ ulti แต้มสามอันทรงพลังนะ splash แบบมันๆนะแล้วก็ไอ้ skill สามเองเนี่ยก็ได้เปอร์เซ็นต์ที่มันมากขึ้นเหมือนกัน damage ตอนแปลงร่างเพิ่มมาร้อยหนึ่ง เกมเริ่มสูสีขึ้นแล้วตอนนี้ทางเบสบูมก็กลับมาฟาร์มฟาร์มกันได้นะใจเริ่มชื้นนะเพราะการเงินเริ่มตามทันนะ ทางนั้นก็นายนี่นี่จะขึ้นของชิ้นถัดไปแล้วเริ่มรวยเริ่มรวยเงินหนึ่งในเกมแล้วด้วยนะเอาเว้ย ulti ยิ่งแต้มเยอะยิ่งฟาร์มไวแต่ว่านี่ทางฟาคอนกูเน้นฟาร์มฮีโร่นะก็ได้เบนไปอีกครั้งหนึ่ง แต่เบสบูมดูเหมือนจะชิลขึ้นจริงนะเพราะไลเซเลอร์มันก็ เก็บ creep ไปเหมือนกันก็แยกดันตลอดเลยตอนนี้ก็ดันล่างอยู่ด้วยนะ ตรงกลางตัวนี้เจอแซนคิงแล้วมาสก็มาเล่นด้วยมิสแม็กลบไปครึ่งหลอดแล้วแล้วก็นายวิ่งมานะเข้าไฟที่หลังแล้วแปลงร่างมังกรมาพอดีเป๊ะบิงมาตันมายาวๆสวยจัดแล้วซิเลอร์ตามอยู่พอดีแต่มีดิงมาเซอร์หุบเข้ากล่องตอนนี้กล่องแตกไปแล้วก็นายตีต่อแล้วยังคงพยายามจะตีมาต่อทำมาเปิดโล่แล้ววิ่งหนีไปจะรอดหรือเปล่าไอ้เลเซอร์วิ่งไล่เผาอยู่ แล้วก็นายเองรอ cooldown blink นิดหน่อยและได้มาไปแล้วในที่สุดเนเจอร์เพอร์เฟกต์มาตีเลเซอร์ส่วนแล้วก็นายครับกำลังจะช่วยเพื่อนกับแซนคิงหูแซนคิงมุดมา ulti ใส่ไอ้ฮูดวิ่งตายไปเลยว่ะบิสแม็กกับเลเซอร์ก็ตายเหมือนกันแต่ดีนะมี Aegis อยู่ เกิดมาชีวิตที่สองทางแล้วก็นายยืนดูอยู่แต่โดนมีดไอ้ลิงมาสเตอร์ปักมัน blink ไม่ได้นะเลเซอร์บอกขอกูขึ้นแท็กซี่หน่อยได้ไหมล่ะและเอาเบนหันไปจับแซนคิงได้แล้วก็นายวิ่งมาแต่ยังไม่ได้ตีเอาเฮ้ย ตีคนเริ่มลำบากเว้ยทางเลเซอร์หนีเข้าแล้วก็นายมาแล้วนะขึ้นรถมาแล้วนะแล้วก็นายบอกนี่ blink กลับมาใหม่แล้ว stun เซนคิงเลเซอร์โผล่มาตีตายเลยนะได้เซนคิงไปแล้วตีเซนเทต่อแต่ว่าแอบตีช้านิดนึงนะติดติด passive มาตีลิงมาสเตอร์ดีกว่านี่โอ้โหมันหลุดตรงนี้นี่ไงตีตายไปเลยนะเลเซอร์ตีเป็นหลักเลย ก็ได้ไปอีกตัวหนึ่ง ก็เป็น fight ที่ดูโอเคเลยนะตอนจบของเม็ดบูมนะเพราะมีมี Aegis ด้วยแหละมันก็เลยสู้ลำบากขึ้นสำหรับทาง Falcon นะส่วน Dragon Knight นี่ก็ไม่ตายเลยทั้ง fight มีการแบบกลับรถเข้าออกได้ตลอดเวลาปัญหาเดียวคือ mana หมดบางทีนะก็เลยแบบตันไม่ค่อยได้นะ ทำ damage ไปเยอะมากนะเยอะที่สุดเลยเยอะกว่า Red Seller อีกเพราะเวลาตีมันตีกระจายตีเป็นพิษที่แรงขึ้นด้วยนะตอนนี้มี Talent มายี่สิบเพิ่มมาบวกระยะยิงเพิ่มเติมด้วยนะ นี่แหละ ulti ถึงสำคัญมากสำหรับ Dragon Knight นะพอกดปุ๊บเนี่ยโอ้โหทรงพลังทันทีเป็นมังกรตัวใหญ่ยิงไกล สามสิบเอ็ดนาทีครับ Dragon Knight ได้ของมาอีกชิ้นหนึ่งหลังจากโยเนียคือ Nullifier นะครับชิ้นนี้ทรงพลังมากนะครับเอาไว้ฆ่าพวก support ง่ายขึ้นเยอะเลยจริงๆไม่ใช่ support ก็ได้ตัวปกติก็ได้นั่นแหละ blink ไปตันแล้วก็ Nullify อัดทำให้เราเนี่ยเก็บเป้าเดี่ยวได้ดีมากๆนะแล้วก็นี่วิ่งมากับเพื่อนนะเลซิเลอร์สิงเข้าตัวแล้ว smoke มาอย่างไว หลังจากโดนนวดมาทั้งเกมครับจะเป็นฝั่งบุกเข้าบ้างแล้วนะ score kill ยี่สิบสามต่อสิบนะเบนบูมได้แค่สิบ kill คิดดูแล้วกันแต่เป็นสิบ kill ที่มีคุณค่ามาแล้วเจนเชนได้ก่อนนี่ blink มาตันเลยนะเลซิเลอร์โผล่มาแต่นั่นไงโดนถูกพวกก่อนอีกแล้วมีริมาเซอร์ซ้อนอยู่แต่ซ้อนได้แป๊บเดียวนะทาง Dragon Knight พ่นไฟต่อแต่เขาก็ยังไม่ตายว่ะเป็นเบน support ฝั่งเบนบูมตายไปก่อนอ้าวยังไงเนี่ยแย่แล้วไอ้ฮูดวิงก็ตายก่อนด้วยแล้วก็ไหนบอกกูไปแล้วนะ บี เค บี warp เลยนะ จะไปเปิดเขาแต่ว่าเจอแค่เอนเชนเทสไงไม่เจอ support ตัวอื่นนะดิงมาสเตอร์นี่ตัวแสบเลยอยู่แนวหลังหูเพื่อนเข้ากล่องทำให้ทางเบดบูมทำอะไรไม่ได้นะเมื่อกี้ Nullify ไปก็กล่องมันก็หุบเข้าได้อยู่ดีอ่ะ ก็เสีย Tormentor ไปให้ฝั่งทางฟาคอนเลยนะดูจากรูปการแล้วเนี่ยน่าจะอยากเก็บริงมาสเตอร์ได้ก่อนเป็นตัวสำคัญที่สุดเลยนะไอ้พวก support ตัวซ้อนนี่แหละเป็นเป็นเป้าแบบสำคัญของตัวแบบนี้นะตัว Dragon Knight นี่แหละที่ต้องหาตำแหน่งให้เจอก่อนนะอาจจะด้วยความช่วยเหลือของเพื่อนแล้วก็ blink ไปตันมันก่อนแล้วก็ Nullify ไปก็จะเก็บได้นะแต่ถ้าเก็บไม่ได้นะก็จะลำบากหน่อยนิดนึงแบบเมื่อกี้คือมันถ่วงเวลาได้นานอ่ะแล้วก็ทำให้ไอตัวคอฝั่งนู้นเนี่ยก็มาเก็บ sup เราได้ก่อน ทางฟอลคอนก็เริ่มกลับมาได้เปรียบอีกครั้งหนึ่งนะแต่โดยรวมๆมันก็ยังดูสูสีแล้วฮุนวิงโดนเก็บตายไปนะ เอาเบบูมก็เล่นไม่ได้อีกแล้ว แยกฟาร์มต่อแต่ก็ไหนนี่ถือ gem เลยนะมาเดินส่องวอร์ดนิดหน่อยด้วยเพราะตอนนี้ก็ถือว่าตายยากมากแล้วคือตั้งแต่มี Black King Bar มาก็จะเห็นว่าไม่ค่อยตายแล้วนะ แล้วกดแปลงร่างจากนี้เห็นมาสปาหกอยู่ข้างบนจะบินขึ้นไปเลยไหม <laughs> แต่ก็เสี่ยงนะที่จะมีตัวอื่นซ้อนอยู่นะ มีต้นไม้โผล่มาด้วยนะต้องตีซะหน่อยแล้วแล้วนี่ blink มาตี splash เนี่ยไอ้มังกรเวลสามนะ splash มันมากตีปั๊บเดียวเนี่ยทุกอย่างจะละลายหายไปหมดเลยนะ สามสิบเจ็ดนาทีผ่านไป Dragon Knight ตอนนี้อย่าง peak นะได้คาถาฟ้ามาแล้วด้วยนะทำให้เป็นมังกรร่างเวลสี่นั่นเองนะโหมดทุกอย่างขึ้นไปอีกนะกับ Dragon Knight นะทั้ง damage ทั้งการ splash โบนัสเจอ skill ต่างๆนะที่สำคัญคือสามารถบินทะลุทุกอย่างได้ด้วยนะอารมณ์เหมือนกับว่าเดินเป็นเส้นตรงไปได้หมดเลยอ่ะบินแบบบินสูงกว่าเดิมอ่ะ แล้วของป่าค้อนตีแรงก็มานะตอนนี้เป็นบูมพร้อมแล้วแต่โรชานก็เกิดแล้วนะไม่ไปโรชานเหรอ วิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านและก็เสียโรชานไปให้ทางฝั่งฟอลคอนเรียบร้อยเลยนะ จะสู้ได้ไหมต้องมาดูกัน นี่ยืนสับ creep นะมีไอ enchantment creep ป่าเพิ่มความอึดอย่างมากเลยนะและไอตัว Dragon Blood ตัวนี้เนี่ยก็เนี่ยเพิ่ม regen กับ armor ค่อนข้างเยอะนะแล้วเดี๋ยวตอนกดล่างมังกรก็คูณอีก หนึ่งจุดห้า ไอ้นี่ก็คูณอีกทุกอย่างคูณหมดคูณอะไรก็ไม่รู้นะคาถาฟ้าก็บวกคูณอีก แม่เปอร์เซ็นต์มันเยอะจริงๆตัวนี้วิ่งมาด้วย smoke ด้วยนะครับ เขาได้ Aegis แต่เหมือนจะไม่กลัวนะเนี่ยเตรียมรับแล้วแต่โดยรวมๆก็แบบแอบมืดๆเหมือนกันนะ Nature Prophet มันก็เหมือนจะดันเก่งอยู่แล้วซิลเลอร์ก็ไปการบ้านด้านบนที่เหลือเนี่ย smoke วิ่งมานะ วิ่งมาดูในป่า ไฟทะลุ Aegis จะเจอใครก่อน ไลซิเลอร์วิ่งมาแล้วเข้าสิงมาที่ Dragon Knight ด้วยนะมาแล้วตัวนี้ของจริงอ่ะ คือไม่เกรงใจ Aegis แน่ๆดูฟอร์มขนาดเนี้ยแล้วเจอเชนเทคครับวิ่งมาตี creep ตรงกลางแล้ววิ่งมาเปิดก่อนแล้วว่ากูไม่สนแล้วกูเอาก่อนนี่แหละลิงมาสเตอร์ซ้อมไปทันด้วยซ้ำตายไปเลยนะเชนเทคหายไปตัวแรกทางเซนคิงออกมาเข้าแนวหลังเหมือนเดิมจะเก็บเบนส่วน Dragon Knight เนี่ยก็ค้ำๆแนวหลังเอาไว้นิดหน่อยนะหาเป้ายิงอยู่แต่เพื่อนอยู่ในวงมาหมดอ่าเอาเห็นมาหนึ่งทียิงไปหนึ่งครั้งโดนเจอเฟดไล่ยิงแต่อืดอยู่นะยังทนได้เซนคิงเข้ามามุด stun ใส่ Dragon Knight บอกกูมีพีบีเหมือนกันไม่ตายเว้ยนี่จะเลือดไวด้วยไม่ยอมตายนะก็เดินออกมาได้นะส่วนเบนก็ buyback มาแล้วโอ้โหนัวมากแต่สุดท้ายไม่มีใครตายนะ <laughs> เอนเชนเทดก็ buyback มาเหมือนกันกับเบนก็เลยยังอยู่กันครบเลย การเอาไลซิเลอร์มา combo กับตัวที่ blink stun ได้เนี่ยเป็นอะไรที่คลาสสิกอยู่แล้วนะนี่เลยนะเข้า Dragon Knight มาอีกรอบนึงแล้วก็นาย blink ไป stun ปุ๊บไลซิเลอร์โผล่มาช่วยยิงได้นะคลาสสิกสุดๆและนี่เลยเห็นลิงมาเซอร์ยืน warp อยู่ยืน warp ให้เราเห็นแบบนี้นี่ blink มา stun เรียบร้อยนะตายไปเลยนะโอ้โหหายอย่างไวอย่าอย่าลืมว่าลิงลิงมาเซอร์เนี่ยเป็นเป้าสำคัญที่สุดอันดับหนึ่งของฝั่งนู้นเลยนะและเก็บได้แบบนี้นะ ถึงจะมี buyback ก็ตามนะแต่ว่าทำให้แบทบูมมั่นใจแน่นอนนะในการไปต่อนะ มังกรดำเนี่ยมันยิงอย่างเท่วิ่งทะลุต้นไม้มายิงป้อมแล้วเอ้ามาเปิดวงใส่หน้าบิสแม็กว่ะเอซิเลอร์วิ่งเข้ามาช่วยไหมแล้วอุ้ยบิสแม็กเกือบตายนะเอาตายไปแล้วเว้ยเซนคิงเสียบมาแล้วก็นายหายไปครึ่งหลอดไม่เป็นไรยังพอสู้ได้ บี เค บี ยิงสวนไม่ได้นี่ขอยิงสวนหน่อยเซนคิงหายไปเลยนะเจอยิงพร้อมกันกับเลซิเลอร์แล้วมาสก็ตายไปด้วยนะ แล้วก็นายเลซิเลอร์ส่งตัว damage รวมพลังนะเดี๋ยวจะเพอร์เฟกต์หนึ่งต่อสองสู้ยังไงโอ้โห damage แบบเยอะมากเลือดหายอย่างไวแล้ว blink มาใส่ไอ้นาริฟายใส่แนวหลังต่อ stun ลิงมาเซอร์ตายไปเนเจอร์เฟนก็ไม่รอดนะเอนเชนเทนนี่ช่วยไม่ได้เลยนะ fight late game ขนาดนี้นะเจอนาริฟายไปด้วยนะแล้วก็นายไล่ยิงจนตายเหมือนกันเนเจอร์เพอร์เฟกต์ตัวสุดท้ายตัวนี้ไอ้อันตราคิวโร จี พี เค ขอ rampage ได้ไหมแล้วเขาจะ warp แล้ว warp กลับบ้านไปได้อด rampage น่าเสียดายกูยิงต่อหน่อยเนี่ยเล่น rampage นะเนี่ย โอ้ยิงอย่างมันนะ fight นี้นะพอมีโยเนียยิงแรงมีนาริฟายยิงยิงเร็วไอ้สลับกันแล้วแล้วมีไอ้ ulti โหมด damage ด้วยนะ แล้วจบเลยเนี่ยเฮ้ย นวดเข้ามาทั้งเกมทางฟอลคอนปิดไม่ได้เจอแล้วก็ได้เลซิเลอร์นะสองสอง carry ทรงพลังนะเลซิเลอร์ก็มีบัตเตอร์ไฟนะโคตรรวยเหมือนกันนะ รวยทั้งคู่เลยนะเกมนี้ต้องบอกว่าเล่นดีทั้งคู่นะแล้วก็ได้ได้ talent บวก เอช พี กับ armor เพิ่มอีกนะจาก Dragon Blood นะซึ่งก็จะยิ่งคูณมากขึ้นด้วยนะแล้วสองสองตัวนี้เนี่ยก็ไม่สนอะไรใดๆนะกูจะ end เลยนะตี Ancient แล้วนะเลนเดียวนี่แหละกะจบเลยสกิตเตอร์เนเจอร์เฟดจะมากันนะมีเซนคิงอยู่ด้วยนะแต่ไม่สนนะไม่สนฮีโร่แล้วตีบ้านแตกจบ จบจบเกมไปได้แบบนี้เลยนะ นี่แหละเป็นเกมหนึ่งนะที่เบสบูมชนะฟอลคอนไปได้นั่นเองนะแค่เกมหนึ่งก็พอใจแล้วนะ ก็จบไปสำหรับ Dragon Knight Mid โดย BetBoom จี พี เค มันๆในเกมนี้นั่นเองนะ ก็อย่างที่บอกในเกมนี้เลือกมาเพราะว่าเป็นการ comeback ที่ค่อนข้าง comeback ดีอยู่นะใน ที ไอ ก็หายากอยู่เกมแบบนี้ แล้วก็ได้หนึ่งเกมจากแชมป์นี่ก็ใช้ใช้เล่นอยู่นะ แล้วก็ไนท์ก็ทำ damage ไป สองหมื่นห้าพัน นะ ค่อนข้างเด่นเลยแหละ เป็นแท็กซี่ให้เลซิเลอร์หลายรอบนะ ถึงแม้แบบเพื่อนจะตายแบบยับยับเกมนี้ score kill นี่โอ้โหห่างสุดๆ แต่ด้วยการเงินอันร่ำรวยระดับหนึ่งนะของสองตัว core เลซิเลอร์ Dragon Knight เนี่ย ก็แบกทีมกลับมาและชนะไปได้แบบค่อนข้างรวดเร็วมากแล้วคือ สี่สิบ นาทีต้นๆเองแบบพอชนะไปปุ๊บขึ้นบ้านจบเลยนะฮะ โอเคก็จะไปสำหรับคู่นี้นะอันนี้เรามาถึงรอบสองของสายบนแล้วนะยังค่อยๆไปกันต่อนะครับทุกคนก็ขอบคุณมากๆนะคนที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะทุกไลค์ทุก sub ทุกคอมเมนต์นะฮะแล้วก็ทุกการสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสหายชายเขียวด้วยนั่นเองนะครับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณที่ดูมาจนจบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เราจะได้กลับมาเจอกันในคลิปหน้านั่นเองนะฮะ แล้วเจอกันตอนที่คลิปหน้าออกมานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ